ความเป็นมา
อ๋อความ
ที่มันไม่เหมือนที่อื่นตุ่มที่เนี่ยไม่เหมือนที่อื่นยังไง
ใช่ใช่ใช่อ่าเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเดินไปกับพี่ไปโบราณสถานเตาอ่างดีกว่า ใช่ไหมครับมาถึงที่นี่ก็รวบรวมชาวบ้านทำเตาเผานี่คือเตาที่หนึ่งโคกที่หนึ่งนะครับและโคกที่สองก็อยู่ตรงนี้นี่เป็นตุ่มนี่แล้วนะครับ
เออที่
อ่าที่เป็นธงใช่ไหมครับแล้วโคกที่สามกำลังมีการบูรณะเนี่ยมามาตรงนี้ นี่จะเห็นอันนี้ต้นไม้ใหญ่ๆนะครับที่ว่ากรมศิลปากรเนี่ยต้นต้นอะไรกำลังจะทำบูรณะว่าขุดจะเจอโคกไหมนะครับและอีที่ว่าทำไมถึงเรียกว่าสามโคกอันนี้ก่อนนะครับว่าพูดถึงว่าทำไมถึงเรียกสามโคกก็คือ น้องอิจฉาพี่เพราะที่ทำมาความที่ความซื่อสัตย์สุจริตแต่น้องชายชอบเล่นการพนันกินเหล้าเมายานั้นไม่สนใจใช่ไหมครับก็เลยได้เตาเผาของพี่จ๊ะ พี่ก็เลยต้องทำเตาที่เตาเผานี่ก็คือโคกที่สาม นะครับแล้วมาดูตรงนี้ เตาเผาผสมที่นี่ ไม่เหมือนกับที่สุโขทัยนะครับคือลักษณะของเตาตุ่มนะครับก็คือก้นแคบตรงกลางปล่องปากกว้างก้นกับปากจะเท่ากันนะครับแล้วก็เตาจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่คือเตาเผา เตาองอ่างนะครับนี่คือเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้ถ้าพูดถึงเป็นรูปเนี่ยตรงนี้ตรงกลางนี่ครับเป็นทางเข้าตรงกลางเนี่ยคือเรียงภาชนะนะครับและทีนี้ทางเข้าไปเข้าไปแล้วมันถ้าจะให้เหมือนจริงๆก็คือต้องไปที่เกาะเกร็ดเกาะเกร็ดเขาจะมีเตาเผาแบบอย่างเนี้ยแบบอย่างนี้เลยนะครับเขาเผาอยู่ยังมีการเผาอยู่แต่ที่นี่ไม่มีการเผาแล้วนะครับเลิกไปปลายรัชกาลที่ห้า นะครับแล้วก็ไอ้นี่ก็เพิ่งมาบูรณะอ่าตอนที่พี่มาอยู่เนี่ย
อืม
โอ้โหดูไม่สวยเลยเพราะว่ามันแต่ก่อนนะเป็นมุงจากแล้วก็ไฟไหม้นะพอไฟไหม้เสร็จก็มาบูรณะซ่อมแซมใหม่เพิ่งเสร็จเมื่อปีเนี่ยห้าสิบห้าห้าห้าสิบห้านะครับ
เออหนูก็เคยผ่านมา
เออห้าล้านเก้าเนี่ยถึงจะเสร็จมาเป็นอย่างนี้เป็นโครงเหล็กนะครับอันนี้แล้วแล้วทีนี้ทางกรมศิลปากรเขาก็ทำแบบนี้ให้ดูเลยบอกสมบูรณ์เพราะแต่ก่อนมันเดินขึ้นไปเหยียบย่ำบนนี้หมดเลยพูดถึงว่านะครับนี่ก็คือลักษณะของเตาเผานะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าตุ่มสามโคกก็คือลักษณะอย่างนั้นก้นแคบตรงกลางปล่องปากกว้างจะไม่เหมือนใครนะครับ
ไม่เหมือน
แคบแล้วก็ปั้นแบบมือไม่มีการเออใช่
ไม่มีไม่มีไม่มีเครื่องหมุน
ใช่มีแป้นหมุนแค่นั้นเองแป้นหมุนขึ้นรูปแล้วก็ไม่มีการเคลือบน้ำยาหรืออาบน้ำยาพูดถึงว่าครับนี่ก็คือลักษณะของตุ่มสามโคกที่ว่า อพยพมาจากมะตอมะแล้วก็เอารวบรวมชาวบ้านมาปั้นแล้วเพื่อไปตุ่มแต่จริงๆแต่ก่อนเรียกอีเลิง
มีเลย
เออไม่ใช่ไม่ไม่ไม่เรียกว่าตุ่มสามโคกนะครับเพราะว่าทำไมเรียกอีเลิงก็คืออีเลิงก็คือตุ่ม เป็นภาษามอญ
ภาษามอญ
เออครับผม
แล้วที่นี่แบบที่ปากเกร็ดนี่คืออะไร
แบบเดียวกัน
แบบเดียวกันใครเป็นคน
คือ ที่นี่ก่อน
เริ่มจากที่นี่
ที่ก่อนนะครับแล้วอพยพไป
นะคะ
แล้วก็ไปรวบรวมที่ไหนก็ปั้นแล้วก็ทำลวดลายต่างๆอะไรแล้วแต่แต่พูดกันก่อนแต่ก่อนลวดลายของเราเป็นแบบเรียบๆง่ายๆเป็นปั้นอย่างตุ่มอย่างนั้น
ใช่หรอ
แล้วก็อ่างแล้วก็โอ่งใช้ในครัวเรือนอย่างเงี้ยพวกชามภาชนะพวกครกอะไรพวกเนี้ยใช้แล้วก็เนี่ยพวกเนี้ยกระปุกอะไรพวกเนี้ยที่ใส่ให้เป็นเป็นแบบพวกนี้เองนี่อ่างแค่นั้นเองใช่ไหมครับแล้วก็ไปปั้นเปลี่ยนรูปแบบใหม่ให้มันสวยงามให้ตามยุคตามสมัย เพราะบางคนก็เขียนลวดลองลวดลายอะไรเนี่ยอย่างที่วัดสิงห์ก็จะมีอยู่ใบนึงเขียนลวดลายซะสวยเลยแต่พระไม่รู้คุณค่าไปเจาะทำน้ำพุนะ
อ๋อ
สงกรานต์ทำน้ำพุครับ ก็เลยบอก
แต่ว่าที่นี่คือไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำแล้วครับไม่แต่นี่เขาถ้าพูดถึงว่าถ้า
เพราะเขาว่าไม่นิยมอยู่ด้วยนะ
มันเมื่อถ้าพูดถึงจริงๆแต่ก่อนนะมีเด็กปั้นใช่ไหมครับแล้วมีการสาธิตว่าให้เด็กมาเรียนรู้ไอ้คนมาท่องเที่ยวใช่ไหมครับ ปั้นตุ่มเล็กๆให้ดูนะบอกตรงๆถ้าพูดถึงง่ายๆคือถ้าสมมุติเนี่ยก่อนก็คือคนมอญน่ะคนทำด้วยแหละเพราะมีเพราะมันมีมาตั้งแต่อพยพกันมาใช่ไหมเป็นวัดร้างแล้วแล้วก็ชาวบ้านก็มาบูรณะซ่อมแซมกันเรื่อยๆมาพูดถึงว่า
สมัยก่อนอืม
แล้วบางทีขุดไปวันนั้นตอนที่ขุดไปปีสี่แปดสี่เก้าไปเจอตุ่มสามโคกอ่ะฝังอยู่รอบๆโบสถ์ทั้งหมดเลยนะแต่ในนั้นคงไม่มีอะไรแต่ถ้าคนสมัยก่อนมันมีแต่ทีนี้เขาเอาออกไปหมดแล้วพูดถึงว่านะแล้วก็ฝังไว้อย่างเก่า เพราะสมัยก่อนเวลาเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าสร้างพระประธานพระอะไรแล้วแต่ใต้ฐานพระเขาจะมีของมีค่ามีวัตถุมงคลอะไรไปใส่ไว้ใต้ฐานสองร้อยปีสามร้อยปีถ้าพังมาใต้ของนั้นก็จะเป็นของเก่า
อืม
แต่ขนาดในที่ในวิหารน่ะตอนที่พี่มาอยู่ ขุดทะลวงไปจะเอาใต้ฐานอ่ะเจาะรูเบ้อเร่อเลยนะพอดีทะลวงไปไม่ถึง